สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ มาแค่สามารถสลับกันได้นะคะ เป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจหรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวสิงห์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่แฮงแมน ไพ่เก้า ถ้วย ไพ่ Empress และเป็นไพ่ The Star นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาววันศุกร์เนาะ แล้วก็มีชาวราศีกุมลัคนากุมด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ เน็ตไอดอลนะคะ เอ่อ ติ๊กต็อกเกอร์เนาะ เอ่อ หรือเป็นคนในแวดวง เอ่อ บันเทิง แวดวงของคนที่รู้จัก โดยรอบกว้างแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เอ่อ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บางคนเนี่ย เอ่อ บางคนติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไม่ ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดชะงัก เป็นความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตนะคะ อาจจะอย่างที่แม่บอกเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไปคุยกับคนที่เขามีชื่อเสียง แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ กลัวเสียฐานแฟนคลับนะคะ กลัวเสียภาพพจน์อะไรประมาณนี้เนาะ ภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชะงักหยุดนิ่งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สองนะคะ ชาวสิงห์บางคนเนี่ยก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่เทกันไปเทกันมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆเนาะ มันก็มองไม่เห็นอนาคตเช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ หรือชาวสิงห์บางคนอาจจะ เขาเรียกว่ากำลัง พยายาม หยุด ใจตัวเอง พยายามหยุดนิ่งนะคะกับความสัมพันธ์กับกับใครบางคนที่เขาอาจจะไม่ค่อยจะสนใจคุณมากนักนะคะ คุณก็กลับมาโฟกัสตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ถ้าหากว่าใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมาก เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Chariot ค่ะ ไพ่ High Priestess นะคะ The Magician ค่ะ และเป็นไพ่ Hierophant นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะในช่วงเดือนเมษายนนี้ เอ่อไม่มองว่าในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะตัวคุณจะไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้บอก ไม่ได้กล่าว ไม่ได้ มันมันเป็นสถานะของความสัมพันธ์ที่ คุยกันคุยกันสองคนอะอืม หมายถึงว่าไม่ได้เป่าประกาศนะคะ ไม่ได้จะ อัปเดต อะไรมากมายให้คนอื่นเขาได้เป็นสาธารณะนะคะ ประมาณนี้ คุณก็ยังคงคุยกันอยู่ความสัมพันธ์ มันก็ยังไม่ได้พัฒนามากมากมายขนาดนั้น แต่การสื่อสารมันยังมีอยู่นะคะ แต่มันเป็นการสื่อสารที่แบบ เออ ก็เงียบๆ ก็คุยกันเงียบๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เป่าประกาศ แบบนี้ซะมากกว่านะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะใน part ของความคิดและความรู้สึกเนาะ เอ่อ มาดูกันว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนขอให้มีคนที่คิดถึง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวสิงห์ก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ Temperance ค่ะ The Sun นะคะ Judgment และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ตามหน้าไพ่นะคะ ตัวคุณ เหมือนกับว่าเวลาคุณพูดคุยกับเขา เวลามีการสื่อสาร นะคะ เวลาได้ พูดคุยหรือใช้ เวลาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกดีอ่ะ คุณรู้สึกแฮปปี้ คนคนนี้เหมือนจะเข้ามาเพิ่มสีสันในชีวิตคุณ ให้มันดูสว่าง ดูน่ารัก ดูสดใสมากยิ่งขึ้น แต่มันก็ยังไม่ได้ สม่ำเสมอ นะคะ ด้วยมีพลังงานของไพ่ Temperance เนาะ มันก็ยังแบบไปๆกลับๆอยู่นะคะ มันยังไม่เสถียร มันยังไม่ stable สักเท่าไหร่ แต่ตัวคุณก็ยังอยากที่จะทำความรู้จักกับคนคนนี้ต่อไป ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้ไป นะคะ ประมาณนี้ มันเหมือนกับเป็น เป็น เป็นบุคคลในอุดมคติ อะไรอย่างเงี้ยว่า เอ้ย มัน มันอาจจะตรงใจตรงสเปค หรืออะไรบางอย่างที่มันตรงเส้นคุณอะ อืม แล้วคุณก็ เอ้ย ได้เจอจาก ได้เจอแล้ว อย่างเงี้ย เออ มันก็ เลยยังไม่ได้คิดที่จะปล่อยไป อะไรนิดๆหน่อยๆมาๆหายๆ ตัวคุณก็ยัง ยังพอที่จะ เข้าข้างเขาได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกนะคะ ของคนคนนั้นที่มีต่อชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ห้า ถ้วย สามดาบ สามเหรียญ และเป็นไพ่หนึ่งถ้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงเนาะอาจจะเป็นชาววันพุธค่ะ อาจจะเป็นชาววันจันทร์ ชาววันอาทิตย์นะคะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาว ราศีธนูลัคนาธนูเนาะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น คนคนนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขา เอาจริงๆเขาเสียดายนะ เขาเสียดาย ที่ ระหว่างคุณกับเขามัน มัน มัน มันมีปัญหาเกิดขึ้น มันมีอุปสรรคกันเกิดขึ้น เขาเสียดายที่ว่าปัญหาอุปสรรคนี้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ อืม ทั้งๆที่ความจริงแล้วตัวเขาอะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันไปได้มากกว่านี้ เพราะเขามองว่ามันคือโอกาสที่ดีมากๆเลยในการทำความรู้จักกับคุณน่ะ อืม แล้วเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันราบรื่นมากกว่านี้ แต่เพียงแต่อุปสรรคและปัญหาหรืออะไรต่างๆที่ ที่ทำให้คุณและเขาแบบ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยอะไรมากมายกว่านี้ได้ เขารู้สึกเสียดายตรงนี้ นะคะ อืม อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชม เอาคำใบแรกนะคะไพ่ควีนถือถ้วย ไพ่สองไม้เท้า ไพ่สิบไม้เท้าค่ะ <coughs> และเป็นไพ่หนึ่งดาบ โอเค ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ก็น่าจะมีการพูดคุยแหละ อืม พูดคุยถึงความสัมพันธ์ว่า เอ้ย เราควรจะไปต่อได้ยังไง อะไรประมาณเนี้ย ที่จะทำให้ เอ่อ เราทั้งคู่ไม่เหนื่อย หรือว่าไม่ดันทุรังมากจนเกินไปในความสัมพันธ์ นะคะ ก็จะมีการพูดคุยกันเพื่อที่จะหาทางไปต่อเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะไพ่เก้า ดาบ ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่หกถ้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่า ให้พูดคุยให้สื่อสาร อย่าเดาไปเองนึกออกปะ อย่าเดาว่าคนคนนั้นต้องการแบบนี้ อย่าเดาว่าคนคนนี้ต้องการแบบนั้น หรืออย่าเดาความคิดของกันและกัน ให้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ คิดเองเออเอง ปวดหัวเปล่าๆ มันไม่ถูกหรอกเนาะ ดังนั้นโตๆกันแล้วนะคะ พูดคุยถึงเป้าหมาย พูดคุยถึงเหตุผล พูดคุยถึงอุปสรรคและปัญหา แล้วก็พยายาม ปรับ ปรับให้เข้าหากันนะเจอกันตรงกลางดีที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์มาให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ